สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับประชาชนทุกคนเลยสำหรับชาวโคราชนะคะผวาไม่ได้เงินดิจิทัล 10,000 บาท วันนายกคนใหม่ยกเลิก ชี้ขอเปลี่ยนแจกเป็นเงินสดแทนได้หรือไม่นะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2567 นะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ วันก่อนนะคะก็คือ 14 สิงหาคม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 5-4 วินิจฉัยให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนัก นายกก่อนนะคะ และก็คณะรัฐมนตรีสิ้นสภาพทั้งคณะเลยนะคะ ซึ่งจากกรณีดังกล่าวค่ะ ได้สร้างความกังวลใจให้กับประชาชนว่าจะส่งผลกระทบต่อนโยบายสำคัญๆนะคะของรัฐบาลที่กำลังดำเนินการอยู่หรือไม่โดยเฉพาะโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตที่ประชาชนกำลังรอคอยอยู่นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีการสอบถามความคิดเห็นของประชาชนจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่รู้สึกกังวลนะคะ เกรงว่าจะไม่ได้รับเงิน 10,000 บาท เนื่องจากนโยบายดังกล่าวเป็นนโยบายของพรรค เพื่อไทยนะคะที่มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่ง หลังจากนายเศรษฐาได้พ้นตำแหน่งไปแล้วไม่รู้ว่านายกคนต่อไปนะคะ จะยกเลิกนโยบายดังกล่าวหรือไม่ หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใด แต่ชาวโคราชเองนะคะ บางส่วนกลับรู้สึกเฉยๆ เพราะเชื่อมั่นว่าจะไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทนี้อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ซึ่งนายเลิศนะคะ ชาวโคราชก็บอกว่าตนเองได้ลงทะเบียนกับแอปพลิเคชันทางรัฐไปตั้งแต่ช่วงแรกที่มีการเปิดรับลงทะเบียนแล้วค่ะ แต่หลังจากที่นายกเศรษฐาถูกศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ทำให้รู้สึกว่าโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี้นะคะ คงจะ ไปด้วยกันยากนะคะ ก็คือจะได้เงินก้อนนี้แล้วแต่อย่างไรก็ตามตนรู้สึกเฉยๆนะคะเพราะไม่ได้คาดหวังมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าจะได้รับเงินจากโครงการนี้ค่ะ ซึ่งก็มีประชาชนชาวโคราชหลายๆคนนะคะ ก็บอกไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่าก็ยังอยากจะได้เงิน 10,000 บาทอยู่นี้ แต่ความคาดหวังตั้งแต่ตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้นะคะ